วันนี้ฝ่าสายฝนมาอีกแล้ว
โอ้โห
วันนี้ฝ่าสายฝนมาอีกแล้ว
สวัสดีครับ
อ๋อใช่ครับผมก็หนักอยู่ฮะตอนแรกก็คิดอยู่ว่าจะขึ้นเรือมาเลยดีไหม
ครับผม จริงครับ ผมทวิตไปว่าจะบินไปหาทุกคนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออ
พอฝนตกก็น่าจะเปลี่ยนแผนมาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่
แล้วมากันยังไง
อ่า
วันนี้
โหจริงๆมันเรื่องมันยาวมากเลยฮะ
วันนี้
เออเออ
ครับผม
คือตอนแรกก็เข้าใจผิดฮะนึกว่าจะมากับ AR ตอนแรก
ใช่
ใช่แล้วก็เลยแบบลงไปหาแท็กซี่แต่หาไม่เจอ
ไม่ใช่หาไม่เจอมันไม่
ไม่มีใครรับด้วย
มีแท็กซี่แล้วก็ไม่มีใครรับด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเอ๊ะทำยังไงดีนะอะไรเงี้ยมอไซค์ก็นั่งไม่ได้
เออ เออฝนตก
จากหน้าตึกก็ไม่ได้ก็เลย ตัดสินใจซื้อร่ม
ใช่
กันแล้วก็เดินไป BTS ครับผม
เออ
แล้วก็ขึ้น BTS มาแล้วก็ลงมา หารถแท็กซี่มานี่ต่อแต่ก็ไม่มีรถแท็กซี่เพราะว่าผมลงมาก็คือกลายเป็นแบบ
เออ
น้ำท่วมไปแล้ว
น้ำท่วมไปแล้วเป็นทะเลทั้งสองฝั่งนี้ครับผม
ใช่
เออ
แล้วมันมีจุดหนึ่งที่แบบเขาต้องไปแบบไปรอแท็กซี่ได้อยู่ตรงกลางก็คือซ้ายขวาก็คือทะเลไปแล้ว
อ่า
แต่ ตรงกลางอ่ะก็คือคนเยอะมากคือขึ้นแท็กซี่ไม่ได้แล้วแท็กซี่ก็ไม่รับอีก
เออ
ครับผม
เออ
ก็เลยพวกผมก็เลยหา
เออหาวินมอไซค์ครับผมใช่แล้วก็เลยบึ้นมานี่เลย
ครับ
ต่างคนต่างนั่งวินกันมา
อ๋อใช่ครับผมใช่
เรียกว่าสู้ชีวิตเนาะ
สองคัน
รู้จี
ใช่สู้ชีวิตมาก
แต่ชีวิตก็สู้กลับ
จะบอกว่าวันนี้ฉ่ำมากเลยนะครับ
เออ
อ่า
ไม่ใช่หน้านะครับถุงเท้า ฉ่ำมาก
แล้วเรามาแต่งตัวแต่งหน้ากันยังไงอ่ะ
ครับ
อ๋อก็มานี่แล้วก็โดนลากขึ้นห้องแต่งหน้าเลยครับ
โดนใช่ใช่
เป็นประสบการณ์ใหม่
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
ก็ถือว่าทุกคนสู้กับชีวิตกันนะอ่ะ
เออ
ใช่
พวกเราก็สู้ชีวิตกันมา
ฝนตกหนักด้วยแหละ
ใช่
ค่ะ
จริงๆถ้าฝนตกไม่หนักขนาดนี้ก็คงไม่ลำบากมาก
ใช่
แต่ก็คือเราก็ไม่ได้มาสายละมาทันเวลาพอดี
ใช่ครับ
ตอนนั่งวินมาตื่นเต้นไหมคะ
เออรู้สึกยังไงอ่ะ
ตอนนั่งวินลุยฝนมาลุยน้ำมาตื่นเต้นไหม
อุ้ยคือกลัวกลัวกลัวว่าแบบล้อจะลื่นเพราะว่าแบบถนนมันแบบ
เออ
มันจะแหลบมันอะไรงี้เนาะ
มันเปียกแล้วมันลื่นใช่ครับผมใช่
นั่งเก่งเลยไหมเราอะ
โอ้เก่งเลยครับผมเก่งทั้งตัวเลย
ส่วนตัวเราคือเรานั่งวินมอเตอร์ไซค์กันอยู่ไหม
ครับผมก็บ้างครับผมบ้าง
ครับผมนั่งบ่อยครับเพราะว่าที่พักอยู่ใกล้ๆตึกอย่างเงี้ยแล้วก็แบบนั่งไปได้อะไรอย่างเงี้ยแต่
อ่าใช่
ดังอาจจะแบบนานๆที
อ่
เออ
ใช่
า
อ่ะ
ครับ
ถามในนี้หนึ่งวันเกิดเพิ่งผ่านมา
อ๋อครับผม
เป็นไง
วันเกิดนี่ก็ ตอนแรกก็บอกว่าจะครบ4 ขวบแล้วนะฮะแต่ว่าพี่ๆเขาก็บอกว่า22ไม่ใช่อายุแต่หมายถึงแบบ
เออ
ไม่ใช่เลข22แต่หมายถึงว่า 2 ปี2เดือน
น้ำหนักเหรอ อ๋อ
อ่ะฮะ
2 ปี2 เดือน
สองเดือนอายุ
น้องดัง2 ปี2 เดือน
สองเดือนเออ
แต่จริงๆแล้วคือเราอายุเท่าไหร่
อ๋อ22 ครับผม
สอง
22
ใช่
อายุสองวันเกิดปีนี้เป็นไงบ้างมีอะไรพิเศษไหม
โอ้ที่พิเศษกว่าทุกปีเลยนะฮะก็คือได้เจอแฟนคลับเยอะมากครับผมก็รู้สึกแบบ
อืม
โหรู้สึกว่ารู้สึกดีใจมากเลยฮะที่ได้เจอคนรักเราเยอะขนาดนี้ครับผมก็อยากจะมอบความรักแบบนี้กลับให้ทุกคนแบบเป็นร้อยๆเท่าเลยครับผม
โมเมนต์กับจุง
เอ
อ๋อ
อถือเค้กมา
เออหอบเค้กมาเซอร์ไพรส์วันเกิดหรือยังไง
เซอร์ไพรส์วันเกิด
อธิบาย
อธิบาย
<laughs> อธิบายเลยครับอธิบายเลยครับ
พี่อธิบาย
เล่าหน่อยเล่า moment วันนั้นนิดนึง
อะไรนะครับ
เล่า moment วันนั้นนิดนึงเอาหอบเค้กมาเซอร์ไพรส์เขายังไง
เล่า moment นิดนึง ที่เราขอบเค้กเออ
มีแผนไหมวางแผนไหม
เล่า moment ใช่ไหม
แผนในหัวแผนในหัวยังไง
ตอนแรกอ่ะก็ไม่คิดจะเซอร์ไพรส์ครับผมจริงๆก็อยากจะกะลงแบบปกติอวยพรปกติได้แหละครับแต่แบบเหมือนอยู่ดีๆก็อยากทำอะไรขึ้นมาครับผมก็เลยแบบนั่งคิดตั้งแต่เช้าแล้วก็ ไปเซอร์ไพรส์เป็นคนสุดท้ายครับผม
อืม
ถือว่าเป็นคนสุดท้ายนะเพราะว่า
คนสุดท้ายของวัน
ผมตั้งนาฬิกาปลุกไว้ตอน5 ทุ่มแล้วก็5 ทุ่มครึ่งแล้วก็5 ทุ่ม 57แล้วก็58แล้วก็ค่อยลงใช่
อ่า
อ่า
เออมีผิดแผนไหมผิดแผนเราบ้างเรากลัวผิดแผนไหม
ครับ อะไรนะครับ คือกลัวผิดแผนไหม นิดหน่อยครับ <laughs> ผมกลัวเลยก็เลยตั้งนาฬิกาปลุกไว้หลายๆอันจะได้แบบไม่ลืมอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่า
อืม
เออ
ตอนนั้นทำงานทำงานงานอะไรบอกไม่ได้
เออ
ครับผมก็รอติดตามกันได้นะ
ครับผม
แล้วถ้าหอบเค้กมาให้เขาอะ
อะไรนะครับ
ทำได้หอบปิ้งของขวัญเป็นเค้ก
ทำไมต้องเป็นของเป็นเค้ก
เออ
ผมว่าเค้กน่าจะ make sense สุดแล้วในวันเกิดนะครับผมแต่มีของขวัญอย่างอื่นไหม
เออ เออ
มีครับผมแต่ยังไม่ให้
อ่า
อ่า
ยังไม่ให้
มันต้องพิเศษขนาดไหนคะ
คือ งานไหนอะของขวัญอย่างอื่นอะ
อะไรนะครับ พิเศษ
มันต้องพิเศษขนาดไหนถึงตั้งใจปลุกขนาดนี้
พิเศษขนาดไหน จริงก็ มันพิเศษไหมผมว่ามันเป็นสิ่งที่ผมอยากได้เองก็เลยซื้อให้เขามากกว่า
อ้าว
ครับ
อืม
อยากได้เองอยากซื้อให้เขาให้เขาจะให้คืนเนี้ยเหรอ
อ๋อก็รอคือก็ให้ไปแล้วก็คือรอวันเกิดผมก็คือให้กลับอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออไม่ได้
ไม่ได้นะ
อย่างนี้พูดมาขนาดนี้แล้วดังเดาได้ไหมคะว่าอะไร
โอ้ย สิ่งที่เขาอยากได้มากเหรอ จริงๆก็ อืม
อ่า
จริงๆก็ เดายากอยู่นะเดายากอยู่เพราะว่า ไม่ชัวร์เลยว่าช่วงนี้เขาแบบอินอินกับอะไรมากตอนนี้
เออ
อาจจะอินกับการ์ตูนช่วงนี้การ์ตูนก็อาจจะเป็นพวกแบบของที่เกี่ยวกับการ์ตูน
อันนี้เลิกลากแล้วนะกลัวเดาถูกนะ
ไม่มีทางครับไม่มีทางถูก
เลิกลักเลิกลักไม่มีทางถูกด้วย
ไม่มีทางถูก
วันนั้นเห็นบอกว่ามีอวยพรอะไรมีแบบว่า
เนี่ย
เออมีคำอวยพร
ร้องไห้หรือเปล่าหรือยังไงอะไรหรือเปล่า
อะไรนะครับ
คำอวยพร
วันนั้นน่ะมีอวยพรอะไรเห็นแซวกันว่ามีร้องไห้หรือเปล่าหรือยังไงซึ้งอะไรหรือเปล่า
เออ
เราจำได้หรือเปล่าว่าเรา
อวยพรเขายังไง
อวยพรเขายังไง
ก็เอ้ยจริงๆแล้ว
เปิดเผยนิดนึงอ่ะ
จริงแล้วอยากลง
ไม่อยากบอก
จริงก็อยากลงก็อยากลงแต่ ด้วยมีบางสิ่งบางอย่างอาจจะลงไม่ได้
อืม
ครับผม เพราะมันเป็นอะไรที่แบบ
มันล่อแหลมเหรอหรือยังไง
ไม่ใช่
ลึกลับ
ไม่ล่อแหลมไม่ล่อแหลมไม่ล่อแหลม
ไม่มาถึงมันลงไม่ได้เออ
ไม่มันอยากเป็นความลับของเราสองคนหรือเปล่าหรือว่ายังไงอะคะ
แล้วเป็น moment ดีๆที่อยากเก็บไว้สองคนอย่างนั้นเหรอ
เออ
จริงไม่ใช่ความลับครับแต่แค่ตอนนี้ยังลงไม่ได้มากกว่า
รอเลิก
ทำไมอ่ะทำไมถึงยังรู้ไม่ได้เดี๋ยวพี่ต้องการไอ้คำอธิบาย
รอยามอีกทีหนึ่งเหรอเออ
อ่ารอเวลาที่เหมาะสมกว่านี้
เออ
ยังไงยังไง
ครับ
คำตอบไม่ได้ละ
มันเป็น
อ่า
ผมเซอร์ไพรส์ตอนทำงานครับ
อ่า
ก็เลยมันเป็น
อ๋อ
จังหวะที่
อ๋อพี่เข้าใจแล้วพี่เข้าใจแล้วอ่า
ครับ ก็เลย
เข้าใจแล้วเข้าใจว่าอะไรครับ
เอาไปถือไว้ตอนทำงานอยู่ไงเดี๋ยวถ้ากันลงไปก็จะรู้ว่าทำอะไรอยู่อ่า
ดังถ้าพูดอย่างนี้พี่ถามต่อนะ
อะไรนะครับ
ถ้าพูดอย่างนี้พี่ถามต่อนะเอออย่าให้เล่าต่อนะเออ
อ่า โอเคครับ next topic
นี่ครับ ครับ
อ่ะ แสดงว่าที่บอกว่ายังเก็บไว้ยังไม่ให้ตั้งใจจะให้วันสำคัญอะไรกว่านี้หรือเปล่า
อะไรนะอ๋อหมายถึงของขวัญใช่ไหมครับของขวัญใช่ไหม คือ เอาตรงๆก็คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือ ให้ไม่ทันซื้อไม่ทันแต่มีแล้ว
อ๋อ
ความจริงเปิด
ใช่ในหัวคือมีแล้วแต่ช่วงนี้แบบผู้ผมซ้อมอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือ ไปห้างไม่ทัน
อ่า
แต่สั่งเค้กทัน
เร็วๆนี้จะมี fan meet
แบบนี้เลยค่ะ
เร็วๆนี้จะมี fan meet กันแล้วเป็นไง บ้าง
fan meet ก็ใกล้ขึ้นมาทุกวันแล้วครับผมก็
อ่าฮะ
15 ตุลาคมนี้นะครับผม Feel Fan Fun Camping Concert นะครับก็ช่วงนี้ก็คือแบบซ้อมทุกวันเลยครับ
ใช่
อันนี้คือแบบ ได้เปลี่ยนบรรยากาศนิดหน่อยได้ออกมาเจอคนมากมายเลยครับผมก็จริงๆก็ ห่างหายกับบรรยากาศนี้ไปค่อนข้างนานครับผมใช่เพราะว่าซุ่มตัวซ้อมอยู่
อ๋อแสดงว่าตอนนี้คืออยู่ในช่วงซุ่มตัวอย่างเดียวเลยอย่างหนักเลยสำหรับตรงนี้
ซุ่มตัวอย่างเดียวเลยครับใช่
มีอะไรพิเศษบ้างดีกว่าที่พอจะเปิดเผยได้
มีอะไรพิเศษบ้าง
อ่า
พวกผมครับผมพวกผมพิเศษครับ
เลย
พวกผมแบบพิเศษใส่ไข่บวก10 บาท ครับผมก็จะบอกว่าพวกผมทั้งผมสองคนนะครับแล้วรวมถึงแบบพี่ๆอีก4คนนะครับมีปอนภูวินมีพี่เอิร์ธพี่มิกก็ทุกคนก็เต็มที่กับงานนี้มากๆครับผมจริงๆก็อยากแบบเปิดเบื้องหลังเหมือนกันนะแต่เดี๋ยวเขาคงลงครับผมก็ทุกคนแบบเต็มที่มากๆแล้วก็มีหลาย หลายเพลงมากที่แบบน่าจะเซอร์ไพรส์หลายๆคนครับผมก็หวังว่าวันที่15จะมาสนุกด้วยกัน
ใช่
แล้วกดดันไหมคุณแฟนคลับเราอาจจะคาดหวังกับคู่ของเราพอสมควรเลยเนี่ย
อืม
กดดันไหมใช่ไหม
กดดันไหม
กดดันไหมก็นิดหน่อยครับผมแต่ผมรู้สึกว่าแบบมันเป็นงานที่แบบ คือมันเป็นงานที่เราก็แบบไม่คิดไม่ฝันว่าเรามันจะแบบเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้ครับผมก็กดดันที่ว่ามันเป็นครั้งแรกของพวกเราสองคนก็
ใช่
แต่พวกผมก็เต็มที่ครับผม
จริงๆได้ซ้อมรวมกันกับพี่เขาด้วยไหมคะได้ซ้อมรวมกันหรือยัง
มีครับผมมี
จะ
มี
อยู่แล้ว
ถามว่าได้ซ้อมหรือได้โซนเวลารวมกัน
ครับผม อืม ปนปนครับผมปนปนก็มีโซนบ้างมีซ้อมบ้างครับผมแต่
เราขิงคู่อื่นหน่อยนะเราซ้อมกันมาเต็มที่วันที่15นี้ยังไงบ้างคู่เรา
วันที่15
อ่ะ15คอนเสิร์ตเราจะมีขิงขิง
อ่า ถึงคู่
อ๋
เออ
นะ
อขิง
ขิง
อุ้ย
ขิงอะไรอ่ะ
ขิงเลยเหรอ
15เหรอครับ
15ครับก็
เชิญชวนดีกว่า
เชิญชวนเออเป็นเรียกใช้คำว่าเชิญชวนแล้วกันครับ
เชิญชวนเชิญชวน
เออ
เออก็ ครับผมก็
ขิงเลยเหรอ
<laughs> ครับผมวันที่ 15 นะครับผมก็คือ Feel Fan Fun Camping Concert นะครับผมซึ่งมี 3 คู่มีจุงดัง มีปอนวินพี่เอิร์ธพี่มิกครับผมใช่ก็ เรา 6 คนนะครับก็ ซ้อมกันมาค่อนข้างนานนะนานนานพอสมควรครับผมก็อยากจะมอบความรัก แล้วก็ความสนุกความตื่นเต้นให้แฟนคลับทุกคนเลยนะครับผมใช่
ครับผมก็ตอนนี้ก็ยังซื้อบัตรกันได้นะครับผมหรือว่าต้องเข้าไปดูไปเช็คในเว็บนะครับว่ามีตรงไหนเหลือบ้างนะครับผมก็
เว็บอะไรครับเว็บ
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับผมหรือว่าไปซื้อหน้าเคาน์เตอร์ก็ได้ครับ
เอา
เราสองคนมีแผนไปทัวร์เอเชียกันบ้างไหมอ่ะหมายถึง fan meet ต่างประเทศ
มีแผนทัวร์เอเชียกันบ้างไหม
โอ้
กับค่ายอะไรเงี้ยค่ายเขาชอบพาแฟนไป
ถ้า อ๋อครับผมถ้ามีโอกาสนะครับมีผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าผู้สนับสนุนหรือ
ครับผม
อ่า
ว่าแฟนคลับทุกคนอะไรเงี้ยครับผมสนับสนุนพวกเราก็หวังว่าสักวันก็จะไปทั่วเอเชียครับผมก็
อ่า
ครับผม
จริงก็แบบมีแฟนคลับต่างชาติเยอะมากที่แบบเขาบอกว่าเมื่อไหร่จะมากันอะไรอย่างนี้
เออก็ต้องถาม ว่าใช่
ใช่
ก็ สักวันนะครับผมเราก็ได้เจอกันครับ
ครับ จริงๆก็อยากไปครับไปครบทุกประเทศเลยครับผม
อืม อืม
เริ่มที่ไทยก่อนเลยครับวันที่15นี้
ใช่หลังจาก15 แล้วก็จะมีแฟนต่อ
<laughs> หลังจาก 15
อนาคตอันใกล้ที่สุดแล้วก็คือ
15
15นี้
ใช่
อันนี้ถามถึงเมื่อกี้หน่อยสิบนเวทีเมื่อกี้ค่ะตกลงคือไมค์เสียใช่ไหม ไมค์เสียตัวหนึ่งเหรอที่ต้องมาร้อง
ไม่ ไม่ ไม่แค่น่าจะแค่บกพร่องนะครับไม่น่าจะเสียมากมันเสียงมันออก
บางจังหวะเสียงมันไม่ออก
เหมือนแบบดับดับหายหายๆ
ใช่เสียงมัน
อ่า
บ้างครับผมใช่
มันแบบขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงก็ แก้ปัญหาด้วยการร้อง
เราด้วย
ร้องไม่เดียวเลย
ร้องไปเลย
กัน
การสร้าง moment จิ้นไปเลย
เลยนะครับ
ก็เป็น moment
แฟนคลับก็กรี๊ดกันขนาดเลยนะเมื่อกี้
เป็น moment น่ารักอันหนึ่ง
ใช้ไม่เดียวอ่ะ
โอ้โห
อ๋อ
ถือว่าเป็น moment น่ารักเมื่อบนเวที
เออเป็น moment น่ารักอันหนึ่ง
อ่า
อ๋อครับ
อ๋อ
ไม่เกิดขึ้นบ่อยๆหรอกใช่ไหม
เออ
งานไหนบ้างไม่เคยนะมีแค่งานนี้นะ
เออใช่มีแค่งานนี้มีแค่งานนี้
เออใครได้เก็บภาพก็ได้ถือว่าได้ช็อตนั้นไป
อ่า ครับ
ปีหน้าจะมีผลงานให้เราติดตามกันอีกไหมเรื่องผลงานการแสดงอ่ะ
โอ้โห
อ๋อ
เปิดเผยได้หรือยัง
เลิกรักหนึ่ง
เออเรื่องหลังสอง
เอ
<laughs>
เลิกรักแล้วหนึ่ง
สำหรับ โปรเจกต์ในปีหน้านะครับผมก็ ติดตามทาง GMMTV แล้วกันครับผมเพราะว่าเรายังไม่แน่นอนเรายังไม่รู้ว่าเราพูดอะไรได้บ้างนะ
เออ
ก็ AR มองอยู่
ครับผมติดตามค่ายด้วยครับ
ครับ
GMMTV นะฮะก็จะมีซีรีส์ใหม่มาเยอะเลยนะครับผม
แต่เรายังคู่กันไหมแต่เรายังคู่กันไหม
บอกแค่นี้แล้วกันบอกว่ามีซีรีส์ใหม่มาเยอะ หมายถึง
มัน
ไม่รู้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 เลย
เออ
ซีรีส์ใหม่แต่เรายังคู่กันไหม
ไม่รู้ ฮะ ฮะ
AR มองแล้วนะ
อยาก ดูข้างหลัง
ฮะ
สุดท้ายแล้วจะติดตามผลงานกันเนาะ
<laughs> อ่าครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ
อ่าครับขอบคุณครับ